สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เดี๋ยวน้าอ้นจะพามาตีปลาช่อนนะครับวันนี้อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับเดี๋ยวน้าอ้นจะพาตีล้อๆป่าผักกระเฉดน้ำนี่นะครับ มาเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ การมองนะครับหมายก็ให้สังเกตดูนะครับ มีป่าหญ้าป่าผักกระเฉดนะครับ ที่มันขึ้นรกๆอยู่ข้างๆฝั่งนะครับ ให้ลองตีกอไปเลยครับไม้สองไม้มันไม่กัดหรอกครับ เราต้องตีย้ำไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูกันคลิปนี้จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวครับ มาติดตามกันมาชม ไม้นี้ก็ รู้สึกว่าน้าอ้นจะเข้าทุกวันนะครับ ไม้นี้ นะครับ เข้าทุกวัน มีตัวใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไปชมกันครับตีลาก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 มาแบบนี้แหละครับ ตีลากลากมานะครับลากมาเรื่อยๆลากมาเรื่อยๆลากมาเรื่อยๆอย่าเพิ่งท้อนะครับอย่าเพิ่งท้อ นะครับไปดูกันครับตีไปอัดไปเรื่อยๆครับอัดไปเรื่อยๆ นะครับ ตีอัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเจอตัวเองครับท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวเจอตัวเองนะครับตีไปเรื่อยๆครับถ้าเราไปยืนตีไม้สองไม้ครับยังไงก็ไม่ได้ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ แต่ขอบอกไว้เลยว่าคลิปนี้มีตัวครับคลิปนี้มีตัว นะตียัดเข้าไป ยัดเข้าไปเรื่อยๆครับตีอัดเข้าไปอัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไป นะครับ ตีไปตีมาก็เห็นปากผักกระเฉดมันขยับขยับนะครับ ตีไปตีมาปากผักกระเฉดมันก็ขยับขยับอุ้ยตรงกลางมีตัวขึ้นนะครับลองตีสุ่มๆไปครับนี่ตีอัดเข้าไปตรงกลางครับท่านผู้ชมลองดูฮะ มีตัวครับถ้าตีไปตรงกลางนี่ค่อนข้างที่จะกัดยากนิดนึงครับถ้าขึ้นมากัดก็แสดงว่าฟลุกครับ ถ้ามีตัวมากัดก็แสดงว่าฟลุกครับตีไปตรงกลางครับ มันก็เมื่อยครับมองซ้ายมองขวาครับจะสู้ต่อหรือจะหนีครับ เอาตียัดไม้นี้เข้าไปครับ ไม้นี้ดูดีๆนะครับมีทีเด็ดนะครับไม้นี้นะครับ ดูนะครับไม้นี้ดูดีๆมีทีเด็ดนะครับ เอาดูกัน ดูกันชัดๆเจนๆนะครับท่านผู้ชม โอ้ลากมากล้องก็ซูมไม่ได้ซูมครับพอดีกล้องติดไว้กับหน้าอกนะครับ
กัดใกล้ๆดีครับ
มา ลากมา
โอ้ อยู่
ตึบกัดเอาอยู่ ครับอยู่ครับท่านผู้ชมอยู่ครับตัวนี้ก็เป็นปลาช่อนนะครับที่มันสงสัยมาแอบอยู่นานแล้วครับ
กัดใกล้ๆครับ ตามมากัดใกล้ๆครับท่านผู้ชม
มาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาชมกันครับขึ้นมาชมกัน
ดูเลย
ไซส์นี้นานาว่าไงครับ
นี่ครับ
ไซส์นี้นานาว่าไงตัวประมาณ2 ขีดนะครับ
กัดใกล้ๆนะครับตัวนี้นะครับ
ไซส์มะเกลือครับ โอเค
มาดูไซส์กัน
ดูนะครับดู กัดกบยาง AON ครับเต็มปากเต็มคำครับ ลงคอไปเลยครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกบยาง AON แค่ขยับ
เป็น 3 ขีดครับ
ก็ดับแนว
กัดกบยาง
ไปติดตามผลงานต่อไปครับสวัสดีครั
AON สีดำครับ ไงก็ฝากไปด้วยนะครับกบยาง
บ
AON แค่ขยับก็ดับแนว ไปเยี่ยม